ไฮไลท์วันนี้นะคะพามาดู Isuzu mu-X หนึ่งจุดเก้า DVD ปี สองพันยี่สิบ สีขาวมุกค่ะ รถบ้านมือเดียวของห้างป้ายแดงประวัติศูนย์เลยนะ คันนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวรถสภาพเดิมโรงงานแน่นอนนะคะสำหรับท่านไหนสนใจรถ พี พี วี เจ็ดที่นั่งไว้ใช้งานดีๆสักหนึ่งคัน คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยค่ะพี่ภายนอกภายในสวยใหม่กลิ่นใหม่ยังอยู่นะคะเบาะหนังสีดำสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่จ๋านะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ด้วยประหยัดน้ำมันแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะพ่อบ้านท่านไหนอยากได้อยากโดนรถคันนี้ไว้เป็นรถครอบครัวนะคะใช้งานพาลูกพาเมียไปเที่ยวนะคะตอบโจทย์แน่นอน เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ฟรีดาวน์นะคะผ่อนถูกๆเลยใครสนใจนะคะติดตามชมคลิปเต็มคลิปนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเอมมี่ทุกท่านเลยค่ะ วันนี้นะคะอยู่กันกับเอมมี่อีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มินบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้เอมมี่อัปเดตรถนะคะ เข้าใหม่หนึ่งคันนะคะ เป็นรถ พี พี วี เจ็ด ที่นั่ง คันนี้เลยค่ะ เป็น Isuzu mu-X หนึ่งจุดเก้า DVD นะคะ เป็นตัวรถปี สองพันยี่สิบ ค่ะพี่ รถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์เลยนะ ตัวนี้นะคะ ราคาไม่ถึง แปดแสน บาท เลขไมล์ใช้งานไปเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลค่ะพี่ คันนี้นะ เป็นเจ้า Isuzu นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า DVD นะ สำหรับท่านไหนสนใจตามหาคันนี้รุ่นนี้อยู่นะคะ คันนี้เข้ามาแล้วตอบโจทย์แน่นอนค่ะพี่ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยค่ะพี่จ๋า ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวจะเลยสำหรับรถคันนี้นะคะ สำหรับท่านไหนนะคะสนใจคันนี้นะ โอนจองล็อกรถนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยค่ะพี่ หรือลูกค้านะคะจะมาเข้ามาชมรถมาลองขับมายื่นเอกสารที่บริษัทเราได้เลยค่ะ นะคะคันนี้นะราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวรถปี สองพันยี่สิบ ค่ะพี่ประวัติเดิมๆโครงสร้างศูนย์เลยนะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับท่านไหนสนใจตามหาเลี้ยงหาอยากได้อยากโดนนะคะ รีบเลยนะ ตัวนี้นะพี่นะ Isuzu mu-X หนึ่งจุดเก้า DVD ปี สองพันยี่สิบ ค่ะพี่ ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะ ตัวราคานะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ปลายๆต่อเดือนนะคะ ผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดเลย ดอกเบี้ย สี่ ปีเริ่มต้นเพียง สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่อนข้างถูกมากๆเลยนะพี่นะ ยอดจัดสูงๆล้นๆเลยค่ะ คันนี้นะ ตัวรถเป็นสีขาวมุกเดิมๆโรงงานเลยนะ รับประกันเรื่องโครงสร้างแน่นอนค่ะ นะคะ ลูกค้าค่ะ เอาผู้ชำนาญการมาตรวจสอบรถได้เลยนะคันนี้ ตัวไฟคู่หน้านะคะ เป็นไฟคู่หน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ แอล อี ดี เนาะ ค่อนข้างสวยงามเลยตัดหมอกคู่หน้าจากโรงงานค่ะ กระจังหน้าโครเมียมค่ะพี่ นะคะป้ายทะเบียนหนึ่งขอไข่ชอชิงสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดกรุงเทพมหานครค่ะนะคะตัวกันชนด้านหน้าสีดำค่อนข้างสวยงามเลยนะ ตัดกับตัวรถสีขาวนะคะ สวยงามมากๆสำหรับคันนี้นะ ตัวล้อนะคะ เป็นล้อแม็กอลลอยสีทูโทนค่ะพี่ แม็กสภาพสวยงามมากๆค่ะนะคะแม็กอลลอยนะขอบ สิบแปด ได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะพี่นะ นะคะยางปี สองพันยี่สิบสาม นะ ดอกลึกๆ ขับนุ่มๆ อย่างนี้เลยค่ะ ใช้งานยาวๆเลยค่ะพี่ ซุ้มล้อด้านในนะคะให้ดูพวกรอยตะเข็บรอยเม็ดอาร์ครอยปั๊มน็อตแต่ละจุดคือคงสภาพเดิมสวยๆมากๆเลยค่ะนะคะโช้คไม่มีรอยรั่วรอยแตกนะคะ ด้านในไม่มีรอยสนิมกินแน่นอนค่ะพี่จ๋าคันนี้รถใช้งานในกรุงเทพนะพี่นะ เส้นสันของตัวรถนะคะเหลี่ยมสันเนาะสวยๆเลยไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มค่ะพี่ นะคะตัวกระจกมองข้างสีโครเมียมค่ะพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะ ภาษีพรบไม่ขาดนะพี่นะนี่เลย ตัวรถติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคันนะคะฟิล์มประมาณ สี่สิบหกสิบ รอบคันเนาะพี่เนาะ กระจกทุกบานนะคะนี่เลยนะมีตาอีซูซุนะคะไม่มีการอุบัติเหตุหนัก เข้ามาแน่นอนค่ะ ด้านในสวยงามมากๆค่ะพี่นะด้านในเป็นคลุมโทนสีดำ นะคะให้ดูตัวสำเนารถก่อนค่ะนะคะสำเนารถคันนี้นะรถใช้งานในกรุงเทพนะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะเดี๋ยวโฟกัสกล้องแป๊บหนึ่งนี่ปี สองพันยี่สิบ รถใช้งานมือเดียวค่ะพี่นะคะเพชรยนต์เราเป็นลำดับที่สองตัวรถนะคะเป็น หนึ่งจุดเก้า DVD นะแรงม้าหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะพี่นะ รับประกันเรื่องโครงสร้างเลยค่ะ ภายในสวยงามเลยนะคะไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักรอยช้ำไม่มีเลยนะพี่นะสำหรับคันนี้นะ มาเลือกชมมาลองดูมาลองขับก่อนได้เลยค่ะพี่จ๋าสนใจคันนี้มัดจำล็อกรถ ห้าพัน บาทนะคะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศเลยนะพี่นะสำหรับที่นั่งผู้โดยสารนะคะด้านหลังนะมีตัวกล้องจออ่ามีตัวจอกลางให้ด้วยนะพี่เดินทางไกลๆต่างจังหวัดมีลูกมีเด็กนะนี่เลยดูการ์ตูนฟังเพลงดูหนังดูอะไรได้หมดเลยค่ะพี่สำหรับคันนี้เนาะเป็น หนึ่งจุดเก้า DVD ตัวเบาะนะคะเป็นเบาะหนังสีดำ ทั้งสามแถวเลยนะเบาะสภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะคะเบาะไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักไม่มีรอยแตกนะ ไม่มีสึกหรอเลยตัวเบาะคือสภาพสวยสมบูรณ์นะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะสำหรับตัว Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า DVD คันนี้นะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคนขับนะข้างคนขับปรับแมนนวลค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะราคาไปถึง แปดแสนเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คุณลูกค้าได้ตัวรถปี สองพันยี่สิบ นะคะตัวรถปี สองพันยี่สิบ แท้เลยไม่มีลากจดนะพี่นะ หนึ่งจุดเก้า DVD ค่ะปี สองพันยี่สิบ ไมล์แสนสองเท่านั้นคันนี้ อ่านะคะ เดี๋ยวดู นี่เลยค่ะนะคะ เบาะแถวสามพับเรียบได้หมดเลยแถวสองแถวสามพับเรียบขนของสัมภาระบรรจุของตั้งแคมปิ้งนะคะเดินทางไกลๆนะใครสายแคมปิ้งสายเดินทางมีสัมภาระเยอะแยะตอบโจทย์แน่นอนนะคะตัวเบาะพับเรียบมากๆนะมีช่องเก็บสัมภาระกระจุกกระจิก เล็กๆน้อยๆพวกนี้ นะคะ นี่ สวยๆเลยนะตัวโครงสร้างค่ะพี่โครงสร้างหลักๆก็คือเดิมๆหมดเลยนะพี่นะว่าจะเป็นฝากระโปรงท้ายนะน็อตแต่ละจุดเม็ดอาร์คแต่ละจุดคือเดิมโรงงานแน่นอนค่ะตัวนี้นะคะไม่มีการชนหนักถึงตัวโครงสร้างหลักแน่นอนนะพี่เห็นไหมนะคะนี่ สภาพสวยสมบูรณ์มากๆค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ สีไม่เพี้ยนค่ะนะคะตัวรถสภาพของเราค่อนข้างเดิมทุกคันเลย ลูกค้าสามารถเอาเลขตัวรถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้นะคะ book service ครบ คันนี้มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะพี่นี่ ป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลยนะคะสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดกรุงเทพมหานครค่ะ แม็กขอบสิบแปดยางปียี่สิบสามนะคะยาง รุ่นเดียวกันปีเดียวกันทั้งสี่เส้นเลยนะพี่นะนี่สภาพสวยๆอย่างนี้เลย อ่า ไม่ว่าจะเป็นน็อตเม็ดอาร์คจุดไหนคือเดิมหมดแน่นอนค่ะพี่นะคะเดิมทุกจุด สำหรับท่านไหนสนใจนะคันนี้นะรายได้ สามหมื่นห้าพัน สี่หมื่น บาทเนี่ยซื้อคนเดียวจบได้เลยพี่ไม่ต้องกู้ร่วมไม่ต้องค้ำให้ยุ่งยากเลยนะคันนี้ เจ้า Isuzu mu-X หนึ่งจุดเก้า DVD นะคะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลขไมล์ดูภายในกันหน่อยค่ะนะคะเบาะคนขับนะคะปรับไฟฟ้านะพี่นะนี่เลยสะดวกสบายนะคะว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์จากทางโรงงานพวกนี้ต่างๆทุกอย่างสภาพเดิมหมดเลยนะพี่รอยน็อต นะแต่ละหัวแต่ละจุดคือเราให้ความเดิมเนี่ยเต็มร้อยแน่นอนคันนี้นะของเราคัดเกรดทุกคันค่ะพี่เรื่องคุณภาพตัวรถนะคะพี่ไม่ต้องห่วงเลยเราคัดเกรดทุกคันนะคะเดี๋ยวให้ดูรอยเม็ดอาร์ค กระดูกงูนะคะเห็นไหมพี่นี่ให้ดูแค่นี้พอว่าเดิมหรือไม่เดิมนะอ่านี่เลยค่ะพี่เดิมๆสวยๆอย่างนี้แน่นอนค่ะไม่มีการตัดต่อตัดแต่งตัวรถเข้ามาแน่นอนนะคุณลูกค้าซื้อรถกับเราได้ความสบายใจแน่นอนนะคะประตูฝั่งคนขับสีดำนะหนังอย่างดีเลยนิ่มๆ กระจกปรับไฟฟ้าสี่บานคนขับหนึ่งบานปรับออโต้นะคะ กระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้าเนาะพี่อ่า ให้ขึ้นด้านในอึ๊บ นะคะสวยๆเลยนะคันนี้ Isuzu mu-X นะคะ หนึ่งจุดเก้า DVD นะคะหน้าจอสัมผัสจากทางโรงงานนะคะเชื่อมต่อฟังก์ชันต่างๆทุกอย่างได้หมดเลย Navi Bluetooth ได้หมดตัวแอร์เป็นแอร์อนาล็อกปรับมือเกียร์ออโต้นะคะ ที่พักแขนที่วางแก้วน้ำด้านในวัสดุสีดำนะช่องเก็บสัมภาระหลายจุดเลยนะพี่ อ่าให้ดูเลขไมล์ค่ะตัวนี้นะคะไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลค่ะไมล์ไม่ถึงแสนสองเลยนะพี่นะรถปี สองพันยี่สิบ นะคะเดี๋ยวให้ดู ใบสคบนี่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะตัวรถปี สองพันยี่สิบ นะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะพี่นะราคานี้ใครสนใจรีบเลยได้รถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะปี สองพันยี่สิบ รถสี่ปีนะคะตกวิ่งปีหนึ่งประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น โลนะเข้าศูนย์เช็คทุกระยะแน่นอนคันนี้นะคะ ตัวรถสีขาวมุกนี่ ตัวไฟหน้าเห็นไหมฮะไฟ daylight นะพี่สวยๆอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเอมมี่พาไปชมห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะเอมมี่พา เอฟ ซี ท่านมาอยู่ตรงหน้าห้องเครื่องกันแล้วค่ะพี่คันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะเป็นเครื่องยนต์ของทาง Isuzu เครื่องยนต์ Blue Power ค่อนข้างประหยัดน้ำมันมากๆค่ะพี่ตัวเครื่องยนต์สภาพสวยงามรอยแต้มสีนะคะรอยปั๊มน็อตแต่ละจุดนะเห็นไหมคะสภาพห้องเครื่องด้านในไม่มีร่องรอยสนิมเลย อ่านะคะน็อตหัวน็อตห้องเครื่องไม่เคยถูกการแกะการผ่านะเลขตัวเครื่องเลขตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่มตรวจสอบได้ค่ะพี่เล่มจริงเราซื้อเข้ามาเราไม่มีการโอนลอยห้องเครื่องด้านในเห็นไหมฮะไม่มีร่องรอยสนิมนะรถคันนี้เครื่องยนต์เดิมๆเลยค่ะพี่เสียงเงียบๆกิ๊บๆอย่างนี้เลยนะพี่นะนี่ดูเสียงพัดลม นิ่งๆเลยค่ะ น็อตฝากระโปรง เห็นไหมคะพี่ฝากระโปรงไม่เคยโดนการแกะการถอดนะพี่นะอ่าสภาพด้านนอกด้านในคือสวยสมบูรณ์นะฮะน็อตแต่ละจุดคือสวยหมดเลยค่ะพี่เห็นไหมคะตัวคานหน้า คานหน้าก็คือ เดิมๆแน่นอนรับประกันเลยค่ะพี่ไม่มีการชนหนักตัวโครงสร้างแน่นอนนะ อ่าคานหน้าสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่รถใช้งานมือเดียวค่ะไม่ช้ำแน่นอนนะรอยแต้มสีรอยมาร์กแต่ละจุดคือสภาพเดิมสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะน็อตคานหน้า แผ่นเพจนะคะ นี่เลย แบตเตอรี่ดูแลให้ใหม่ค่ะของเหลวดูแลให้ใหม่ค่ะพี่ นะน็อตฝากระโปรง แต่ละจุด ฝากระโปรงเดิมๆโรงงานค่ะนะคะตัวแผ่นกันความร้อนนะคะไม่หลุดลุ่ยไม่ขึ้นเชื้อราเนาะ อ่าสติ๊กเกอร์ทางโรงงานนะคะพวกรอยเม็ดอาร์ครอยปั๊มน็อตจากทางโรงงานพวกนี้คือสวยสภาพเดิมค่ะพี่ ตัวนี้นะสวยๆเลยรับประกันเรื่องโครงสร้างทั้งทั้งหมดเลยของตัวรถนะคะไม่มีการชนหนักเฉี่ยวชนพลิกคว่ำจมน้ำกรอไมล์รับประกันแน่นอนค่ะพี่ของเรานะคุณภาพคัดเกรดแน่นอนนะเพชรยนต์ของเราการันตีอยู่แล้วนะพี่นะ เครื่องยนต์เสียงนิ่งๆเลยค่ะพี่เครื่องไม่สั่นนะคะน้ำมันเครื่องไม่เยิ้มไม่พ่นเลยนะ สายพานนะคะนิ่งๆเลยค่ะพี่ สำหรับท่านไหนนะคะสนใจ Isuzu mu-X หนึ่งจุดเก้า DVD สีขาวมุกคันนี้นะคะรถมือเดียวปี สองพันยี่สิบ ค่ะนะคะเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลกับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะท่านไหนสนใจติดต่อได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะพี่ด้านล่างใต้คลิปมีทั้งเบอร์โทรแล้วก็ลิงก์ ไอ ดี ไลน์ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้เลยค่ะพี่ขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนหรือ location ร้านได้เลยเข้ามาลองรถมาลองขับนะคะมาหาเอมมี่ได้เลยนะพี่นะเอกสารไม่ยุ่งยากด้วยค่ะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยนะพี่นะ จองก่อนได้ก่อนค่ะพี่คันนี้เข้าใหม่เลยนะ อย่าพลาดค่ะพี่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ Isuzu mu-X นะคะ หนึ่งจุดเก้า DVD ปี สองพันยี่สิบ คันนี้รอเจ้าของอยู่นะคะ สนใจคันนี้ติดต่อมาได้เลยนะคะ